ส่วนอันนี้ก็ต้องการคำตอบเหมือนกันนะคะที่ภูเก็ตค่ะคุณแม่ท่านหนึ่งไปคลอดลูกนะคะลูกเนี่ยอายุสิบห้าวันยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะภาวะอื่นนะคือน้องสำลักน้ำคร่ำก็เลยต้องอยู่โรงพยาบาลตัวคุณแม่เนี่ยคลอดเสร็จออกมาปรากฏว่าลูกของคุณแม่กระดูกหักท่านผู้ชมคะกระดูกหักขณะอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วดูฟิล์มเอ็กซเรย์เปรียบเทียบค่ะ ท่านผู้ชมหักขนาดนี้เลยนะคะ ภาพขวาคือล่าสุด หกมิถุนายนเมื่อวานนี้ค่ะ หักขนาดนี้ค่ะตอนคลอดมาปกติจะเห็นได้จากฟิล์มเอ็กซเรย์ภาพซ้ายนะคะ แล้วหักได้ยังไงในเมื่อยังอยู่ที่โรงพยาบาล นี่วันนี้คุณแม่คุณพ่อไปโรงพักเลยนะคะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้คุณแม่อัชราจันทราชค่ะอายุสามสิบปีเป็นครูโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งในภูเก็ตนี่แหละค่ะคุณแม่บอกว่าคุณแม่คลอดน้องวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมนะคะแล้วหลังจากคลอดเนี่ยคุณหมอบอกว่าน้องเป็นเด็กผู้หญิงมีภาวะสำลักน้ำคร่ำต้องเอ็กซเรย์ปอดต้องให้ออกซิเจนและอยู่ในการดูแลของคุณหมอก่อน
เขาบอกว่า น้องเริ่มยกแขนไม่ได้ตั้งแต่ตอนเช้าอ่า
ก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่าคือภาวะอื่นๆของน้องเนี่ยปกติดีนะคะสภาพร่างกายของน้องก็ครบสมบูรณ์ทุกประการ
แล้วทีนี้ไม่มีการติดต่อมาบอกอะไรเราเลยที่เราได้เยี่ยมก็คือตอนบ่ายโมงพยาบาลก็เดินมาบอกว่า
อาการโดยรวมไม่น่าห่วงเรียกว่าอย่างนั้นเถอะ
อ่าคุณแม่น้องยกแขนไม่ได้นะ
คุณแม่ก็โอเคก็ทำตามที่คุณหมอบอกนะคะ
สุดท้ายเขาบอกว่าแขนหักค่ะ
ตัวคุณแม่เนี่ยพอหลังคลอดผ่านไปได้สามวันคุณแม่ก็ออกจากโรงพยาบาลไป
แล้วก็ ช็อกมาก เลยต้องมาแจ้งความดำเนินคดีค่ะเพราะเราถามหาสาเหตุเขาก็บอกบอกไม่ได้ว่า
แล้วทางโรงพยาบาลบอกว่าให้กลับมาเยี่ยมลูกสาวได้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ
สาเหตุอะไรที่น้องอ่ะแขนหัก แล้วก็บอกแค่ว่า
คุณแม่กลับมาอีกทีตอนน้องอายุได้หนึ่งอาทิตย์ก็คือสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
เดี๋ยวขอประชุมกันก่อน หาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คือไม่มีการติดต่ออะไรมาเลย
วันที่ไปเยี่ยมทุกอย่างปกตินะคะหมายความว่า โอเคแหละน้องก็มีมีเครื่องช่วยหายใจที่ใส่
เขาบอกว่า น้องเริ่มยกแขนไม่ได้ตั้งแต่ตอนเช้า
จากภาวะสำลักน้ำคร่ำที่น้องเป็นตั้งแต่ตอนเกิด
แล้วทีนี้ไม่มีการติดต่อมาบอกอะไรเราเลยที่เราได้เยี่ยมก็คือตอนบ่ายโมงพยาบาลก็เดินมาบอกว่า
แต่นอกจากนั้นน้องปกติดีทุกอย่าง คุณแม่บอกว่าคุณแม่ก็ยังอุ้มน้องได้ปกติเลยด้วยซ้ำแต่คุณหมอบอกว่าให้อยู่โรงพยาบาลต่อรักษาภาวะสำลักน้ำคร่ำเนี่ยแหละค่ะ
คุณแม่น้องยกแขนไม่ได้นะ สุดท้ายเขาบอกว่าแขนหักค่ะ ช็อกมาก
จนกระทั่งเมื่อวานนี้นี่แหละช่วงบ่าย
เลยต้องมาแจ้งความดำเนินคดีค่ะเพราะเราถามหาสาเหตุเขาก็บอกบอกไม่ได้ว่า
คุณแม่ไปเยี่ยมลูกสาวอีกครั้งตามคิวนัด คราวนี้คุณหมอบอกเลยว่า
สาเหตุอะไรที่น้องอ่ะแขนหัก แล้วก็บอกแค่ว่า
ลูกสาวคุณแม่ยกแขนไม่ได้
เดี๋ยวขอประชุมกันก่อน หาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คือไม่มีการติดต่ออะไรมาเลย
แขนท่อนบนด้านซ้ายของน้องหัก แล้วก็เอาฟิล์มเอ็กซเรย์เปรียบเทียบมาให้คุณแม่ดูภาพนี้เป็นภาพ
เขาบอกว่าน้องเริ่มยกแขนไม่ได้ตั้งแต่ตอนเช้าอ่า
เมื่อวานค่ะ น้องอายุสิบสี่วันนี่ค่ะ
แล้วทีนี้ไม่มีการติดต่อมาบอกอะไรเราเลยที่เราได้เยี่ยมก็คือตอนบ่ายโมงพยาบาลก็เดินมาบอกว่า
แล้วภาพซ้ายหลังคลอดปกติดี คุณแม่บอกตกใจมาก คือทั้งเป็นห่วงลูกของเราที่เพิ่งคลอดอายุได้แค่สองอาทิตย์แล้วแขนหักแบบนี้กับอีกอย่างคุณแม่ก็สงสัยว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงในเมื่อน้องยังอยู่ที่โรงพยาบาล
คุณแม่น้อง
พอถามโรงพยาบาลไปได้แต่คำตอบว่าเดี๋ยวโรงพยาบาลต้องประชุมกันก่อน ต้องประชุมหาสาเหตุก่อน นอกนั้นโรงพยาบาลไม่ได้ตอบอะไรคุณแม่เลยแล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับจากโรงพยาบาล
บอกว่า
คุณแม่ตัดสินใจมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานที่สภ.เมืองภูเก็ตค่ะ
น้องเริ่มยกแขนไม่ได้ตั้งแต่ตอน แล้วทีนี้ไม่มีการติดต่อมา เขาบอกว่าน้องเริ่มยกแขนไม่ได้ตั้งแต่ตอนเช้าอ่าแล้วทีนี้ไม่มีการติดต่อมาบอกอะไรเราเลย ที่เราได้เยี่ยมก็คือตอนบ่ายโมงพยาบาลก็เดินมาบอกว่าคุณแม่น้องยกแขนไม่ได้นะอ่าแล้วก็ สุดท้ายก็บอกว่าแขนหักค่ะอ่าเราก็แบบช็อกมากเลยต้องมาแจ้งความดำเนินคดีค่ะเพราะเราถามถึงสาเหตุเขาก็บอกบอกไม่ได้ว่าสาเหตุอะไรที่น้องอ่ะแขนหักแล้วก็บอกแค่ว่าเดี๋ยวขอประชุมกันก่อนหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็คือไม่มีการติดต่ออะไรมาเลย
โหอยู่โรงพยาบาลกลายเป็นแขนหักแล้วกระดูกต้นแขนซ้ายเลยนะคะของทารก สิบสี่ วัน เรื่องนี้ทีมข่าวเราสอบถามไปยังผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตคุณหมอวีรศักดิ์หล่อทองคำแล้วนะคะท่านบอกว่าได้รับรายงานเรื่องนี้แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างประชุมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนดูแลเด็กรวมไปถึงคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกด้วยพยายามจะหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการแถลงข่าวรอฟังกันนะคะ
ครับ